สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินส้มนำยายแววจ้ะ ส้มมะม่วงกับอัน มักสีดา ไปเชียงราย มื้อนี้ยายแววไปเชียงรายมา ส่งตาเวทไปทำพาสปอร์ต พาสปอร์ตตาเวทเบิดอายุ มา ส้มได้แม่ พาสปอร์ตเดี๋ยวนี้มีฮอดสิบปีแล้วพี่น้อง สิบปี ถ้าสิเอาเร่งด่วนก็ได้พี่น้อง เอามื้อนี้เฮ็ดมื้อนี้ได้มื้อนี้เลยก็ได้ สามพันห้า แต่ยายแววให้เขาส่งมา เบิดแค่พันห้า สิบปี แล้วก็สามมื้อก็ได้ละ เพราะบ่ทันได้ไปเทื่อ มา น้ำน้ำ
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ กรอบมาก มะม่วงเบา กับกะปิหวาน แซ่บพี่น้อง ซื้อเซ็นทรัลมา ทำพาสปอร์ตก็ทำอยู่เซ็นทรัล ซันลุม ทำพาสปอร์ตให้ตาเวท สิไปเที่ยวสิงคโปร์พี่น้อง เดือนเมษาพุ้นน่ะ เดือนสี่ อ๋อ มาแล้วพี่วัน มะม่วงเบาของเขาคือเป็นหน่วยแบบปีเบิดแล้ว บ้านยายแววก็มีต้นหนึ่ง เป็นปีละเที่ย เที่ยสองเที่ยนี่แหละ เนี่ยร้อยหนึ่งพี่น้อง ฝรั่งก็หนึ่งร้อย คือเขาเฮ็ดสำเร็จมาแล้ว บ่มีขาย ที่เป็นหน่วย เป็นหน่วยกิโลละร้อยห้าสิบ เพราะหน้านี้มะม่วงบ่ทันมี กำลังเป็นดอก อ้าย ส้ม ก็จะแพงแน่ นี่เขาแถมให้ อืม สู้กะปิบ่ได้ พาสปอร์ตเฮ็ดแต่ตะเวท ของยายแววแท้บ่เบิดแท้ เบิดปีเจ็ดหนึ่ง ยายแววเฮ็ดไปเที่ยวมาเลหว่าง หว่างแล้วนี่ เลยบ่เบิด เดี๋ยวนี้สะดวกสำบาย เฮ็ดเชียงรายนี่ สมัยก่อน โอ้ย ยายแววเฮ็ดกรุงเทพ จากกรุงเทพก็ไปเฮ็ดเชียงใหม่ ห่างจากบ้านยายแววไปสามร้อยกว่ากิโลอะ เชียงใหม่ เดี๋ยวนี้เฮ็ดอยู่เชียงราย ใกล้ๆ ร้อยเจ็ดแปดสิบโล สะดวกสำบายนำ บ่เกินสามมื้อก็แล้ว ได้แล้ว สมัยก่อนนั่น โอ้ย เป็นโดน ก็เฮ็ดพาสปอร์ต แต่ก่อนยายแววพาลูกชายไปเฮ็ด เอามาเชียงใหม่พี่น้องเอ้ย ไปแต่ดึก ไปแต่ดึกแต่ดื่น ตื่นขึ้นพาลูกไป บัดนี้ลูกเมาหัว อั่น ไปซื้อลูกชิ้นทอดรถเข็นเพิ่นกิน อาหารเป็นพิษ คิดว่าลูกเมารถ ฮากแต่เช้าจนว่า ไปนอนพู้น ฮากแต่เช้าจนเที่ยงคืน ตื่นมื้อเช้ามาเอาลูกไปหาหมอ อาหารเป็นพิษ มันก็บ่ลุบ่หยัง มันมีฮากซื่อฮากมีแต่น้ำ แต่ว่าน้อยน้อยอยู่แต่ก่อน ทำพาสปอร์ตพาลูกไปเที่ยว ครั้งแรกยายแววไปทำพาสปอร์ตกับอันพ่อน้องไอจี พ่อน้องไอจีได้ ได้สอง ได้สี่ห้าขวบนี่แหละ ประมาณนี่แหละ สี่ขวบปลาย พ่อน้องไอจีได้สี่ขวบปลาย ยายแววไปทำพาสปอร์ต ตะเวทกลับมาจากไต้หวันพี่น้อง แม่ไปพาไปทำมานี่ เจ็ดมื้อต้องรอให้พ่อไปเซ็น ไปเซ็นรับ ดีว่าพ่อมันกลับมาพอดี สมัยก่อนไปเฮ็ดอยู่กรุงเทพฯ พู้นเด้ ไปเฮ็ดอยู่กรุงเทพก็ขึ้นรถทัวร์ไป พาลูกขึ้นรถทัวร์ไป บ่ทันได้มีเจ้ามอด บัดมีเจ้ามอดนี่ไปเฮ็ดอยู่เชียงใหม่ เดี๋ยวนี้สบายฮอด มื้อเดียวก็ได้ คันฟ้าวฟัง แบบเร่งด่วนจั่งซี้นะ สามพันห้า ได้มื้อนี้เลย ถ่ายปุ๊บได้ปั๊บ สามพันห้าร้อยบาท แซ่บเด้อค่ะ เทคโนโลยีสมัยใหม่เนาะพี่น้อง เขามาขายอยู่เซ็นทรัล เป็นกล่องเป็นกล่อง ขออนุญาตปัดทิ้งเลยจ้ะ <coughs> ถ้าผู้ใดโทรมา <coughs> กะปิหวานนี่แซ่บเลยพี่น้อง สมัครพริกเกลือ ปีนี้มะม่วงยายแววเป็นดอกดำเบิด คือบ่ได้กินหน่วยหรอก ม่วงแก้ว ม่วงคุ ม่วง <coughs> เขียวเสวย ดำหมดเลย คลิปนี้ยายแววขอลาสนิทกันนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายแวว Channel จ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย